อ่ะสบายดีนะมื้อนี้ก็สิออกไปเบิ่งเขาอยู่อีกหน้าทางหนึ่งก็คือหน้าทางบ้านพนโดกเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศอาจออกหน้ามื้อนี้มื้อนี้ก็ท้องฟ้าก็สีครึ้มคือฝนสิตก เอาตอนนี้ก็เข้ามา ทางเขาว่าพนโดกเนาะหน้านี่ก็สิอยู่เหนือบ้านพนโดกออกไปเนาะ ทางพนโดกนี่ก็ต้นไม้ใหญ่ก็ยังหลายอยู่เนาะยังเป็นแบบว่า ป่าก็ยังหลายอยู่อุดมสมบูรณ์เนาะ นี่คือป่า ทางบ้านพนโดกต้นไม้ใหญ่ยังหลายเด้อพี่น้อง อันนี้เนี่ยเป็นเป็นดงหอเป็นดงหออย่างนี้แหละเออเขาก็ อนุรักษ์ไว้เนาะ นี่บรรยากาศ ฟื้นฟูป่า ไปใช่เลยนี่ มาบ้าน เออบรรยากาศทางออกไปหน้าก่อนกับศิลปะไปหนึ่งเนาะ มาเบิ่งนี่เป็นจังไดพี่น้องเออนี่ ทางลงไห่ลงนา ก็สิประมาณนี้เนาะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหขนาด นี่ทางลงไห่ลงนาก็สิประมาณนี้แหละ สมมตินี่คนมิตรหวานเข้าเอาเนาะนี่มิตรหวานเอาพายเอาหรือว่าไง เขามิตรพายเอามองแน่นว่าขึ้นกะ มาซ้ำเข่าเอาเนาะมาดำมาดำเสริมเอามาลกบ่ได้บรรณามาใส่หมองที่มันบ่มีคือไว้นี่เนี่ยทางลายนี่นี่แบบ น้ำค้างหลายเนาะก็เลยเฮ็ดให้ เข้าบ่ค่อยขึ้น คันบ่ได้น้ำบ่ค้างเข้าก็จะขึ้นดีเนาะ นี่นี่คือว่าสิเข้าขึ้นงามบ่สินะ เข้าขึ้นงามบ่สิ แต่กาตรงไหนตรงนาได้คืออยู่เทิงมาพอโดกได้นี่ ขัวพี่น้องขัวขัวไม้ขัวไม้นี่ ขัวก็เห็นด้วยไม้มีแต่ไม้ล้วนๆเลยแต่บ่มีเหล็กจักอย่างเลยมีแต่ตะปูอะไรเหล็กก็ได้ เออนี่ใกล้จะฮอดแล้วนะพวกข่อย เด้อันนี้คือหน้าเขาเจ้าเนาะผู้ที่เขาหว่านแล้ว ใช้กระหว่านเสมอนี่ คันดำนี่บ่ไหว บ่จักจ้างลกบ่จักจ้างจ้างลกก้านี่ก็มัดเท่าใดเราแพงในเสมอนี่ บางคนน่ะลกอันลกก้านี่มื้อละเป็นล้านกีบ เออ ดำนี่ก็วันละแสนห้าสองแสนเสมอนี่ บ่แม่นเรื่องง่ายเด้อเฮ็ดนาเพื่อสิแล้วเพื่อสิได้ข้าวได้น้ำ โอ้โอ้ทางขึ้นง่าย ไต่ขั้นเข้าไปได้บัดนี้ ผู้ว่านก็ว่านผู้ดำก็ดำ เอ้ย อุ้ย จอดอยู่นี่แหละที่คาดขี่เข้าไป อืม อ้าวพอขี่ได้มาระยะหนึ่งแล้วก็ย่างเข้าไปหน้านะหน้าภูเขาอยู่พุ่นนะ อันนี้คือหน้าเขาเจ้าได้นี่ เบิ่งเขาหวานเนาะเขามันขึ้นแบบอันนั้นเลยไปขึ้นทุกเม็ดเลยนะ ขึ้นงามพร้อมในเขาหวาน เบิ่งเด้อผู้เขาหวาน กำลังขึ้นนะ มาเบิ่งหน้าเจ้าของเสียแหลกเป็นจั่งใด ขึ้นแล้วก็ฝนบ่ค่อยตกได้ทางนี้ก็ได้ตกแต่ทางอื่นฝนก็คันมันตกลงมาทางนี้นะ ตกลงมาสิแรงๆเนี่ยนะ ก็สิเฮ็ดให้ ข้าวมันขึ้นดี ดีนาข้อยก็กำลังขึ้น นี่หม้องนี้ก็สิเป็นนาข้อยเองนะหม้องนี้นี่ ขาหนีไป เด้ ก็ถือว่าโอเคอยู่ คันฝนตกลงมาใส่น้ำใส่ในหนึ่งก็คักเลยนี่ นี่เด้ กำลังขึ้น หาก็ได้สำนิ้วมือนึง เออ แต่ตัวใดที่หว่านก่อนก็ตัวนี้หาหว่านน้ำลังตัวนี้ ก็จะขึ้นซ่าแน่ อันนี้ใส่รถไถนาเดินตามเนาะไถ อย่างนั้นแหละ คันผู้ใดที่บ่ใส่รถแทรกเตอร์ไถก็สิ มันใส่เครื่องตีดินตีนะมันก็สิเรียบกว่านี้ อันนี้มันคาดบ่อยากลงไอ้นี่เลย คาดบ่ให้คาดพอแต่เปอะไปสินะเพราะว่า ถ้าคาดแห้งก็บ่ได้ เม็ดเข้าเพราะว่าเฮาเฮาไถแล้วเฮาก็หว่านเข้าแต่เฮาคาดทับเลยนะ โอ้กำลังขึ้นเนาะ กำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย อืมถือว่า ถือว่าโอเคโอเค ใช้ได้ใช้ได้ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ โอ้ไทยนะขึ้นคักว่าให้นะ เขียวกลุ่มเลย แต่จะให้ฝนตกลงไวๆนี่ หน้าดินทรายสไลด์น้ำหมดจะขังเลย ยากแต่เรื่องน้ำเรื่องในนี่แหละ หวานเอาโอ้ งามเสยพี่น้องเอ้ย งามเสย อืมเขาทาเขาทา คันดำอันนี้ก็ปีหนึ่งนี่ก็สิได้อยู่ประมาณ ห้าหกสิบสอบ คันหว่านเอาปีนี้สิหว่านปีนี้หากหว่านไปเทื่อแรกเพราะว่าปกตินะหน้าทุ่งนี่บ่ค่อยได้เฮ็ดเอง มีแต่ป้าเขาเฮ็ดเนาะ เพราะว่าผู้น้องนุ่งก็บ่ได้อยู่มีไผอยู่เรือนมีแต่แม่กับน้องสองคนอยู่เรือนเนาะ บางเทื่อเราก็ป้าให้เขาเฮ็ด เฮ็ดแต่หน้าแซงเอาแต่ปีนี้หน้าแซงหน้าปีละปีนี้ นี่บรรยากาศก็สิประมาณนี้ โอ้ทางอื่นเขากำลังกำลังหว่านก็มี บรรยากาศประมาณนี้เนาะอืมถือว่าเขาขึ้นงามอยู่ นี่ล่ะพี่น้องบรรยากาศทงไฮ่ทงนาก็สิประมาณนี้อ่ะ จากนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะมื้อนี้ก็มาเบิ่งหน้าก็สิประมาณนี้แหล้วมาเบิ่งหน้าบ่มีหยังหลายเบิ่งว่าเข้าออกบ่ออกเนาะ พอเข้าออกก็ถือว่าถ้าเบิ่งอีกบาดหญ้าขึ้น เออบางเทื่อก็ได้ฉีดยาฆ่าหญ้า หรือบางเทื่อก็ได้มาลกหญ้าอืม ก็บ่ได้อยู่ดอก ก็เบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด นาบางคนก็ขึ้นแน่บ่ขึ้นแน่ โอ้นาทางนี้เขาขาดคักเลยเขา อันนี้เขาใช้เครื่องหยอดเอาอันนี้